มาขายเครื่องอีกแล้วพี่น้องจ้า กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน เบิดสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทย ทางฝั่งลาว ก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องแม่ขิงคำ บ้านนา ช่วงว่างคนพี่น้องเอ้ย งานบุญแบบว่ากะทันหันเนาะพี่น้อง คนก็บ่หลาย ตอนนี้เพิ่นกำลังไปแห่หดแห่บวชพี่น้อง เพิ่นกำลังสิบวชอยู่อีกวัดหนึ่ง แล้วก็สิแห่มาวัดนี้นะพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมบรรยากาศพี่น้องตอนเพิ่นมา ตอนนี้คนก็บ่มี เพราะว่าเพิ่นไปนำรถแห่จนเบิดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้รถแห่กำลังมาพี่น้องจ้า อยู่หน้าวัด แต่คนบ่หลายเพราะว่าช่วงหน้านาเนาะ คนน่ะบ่หลายปานใดพี่น้อง ส่วนหลายก็สิมีแต่ญาติพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิแห่พระหรือว่าแห่ที่เพิ่นบวชเนาะพี่น้อง แห่เณรเข้าวัด เดี๋ยวเพิ่นก็สิแห่พระเข้าไปนะพี่น้อง ขายเครื่องอยู่นะ เด้พี่น้อง พระที่เพิ่นบวชใหม่ อยากให้เป็นแถวบ้านเฮาเด้ ถ้าแถวบ้านเฮานี่คนหลายแน่นอนพี่น้อง
ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะ
บรรยากาศพี่น้อง แห่นาค เต้นดู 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 สาวตวดคนดังพี่น้อง ບັນຍາກາດກະຊິບໍ່ຄ່ອຍຄຶກຄື້ນ ปานใดเนาะพี่น้อง คนบ่หลาย นี่เพิ่นก็สิแห่สามฮอบอยู่ในวัดเนาะพี่น้อง แห่แน่นหอแจกเนาะพี่น้อง หรือว่ากุฏิใหม่เนาะ แล้วก็สามฮอบแล้ว แล้วก็เพิ่นก็สิขึ้นไปในศาลาพี่น้อง ทำพิธี ขบวนแห่มันมาอีกรอบนะ บรรยากาศ คณะหมอลำเรื่องเพิ่นกำลังตั้งฮ้านพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นแห่ครบสามฮอบแล้วนะพี่น้องจ๋า
You are listening to DJ ต้น What's up.
โอ้ย รถแห่แล้วแล้วพี่น้องจ้า เพิ่นแห่ไปที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นสิพากันกลับละบัด ถ้าพี่น้อง เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องจ้า พบกันคลิปหน้าพี่น้อง กลับสบายดีเด้อ ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยพี่น้อง สุผู้สุคน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ไปแล้ว